สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจลูกค้านกทุกๆท่านนะคะ แล้วก็กราบสวัสดีแฟนเพจใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามเพจของนกนะคะ ชื่อเพจโตโยต้าประตูน้ำวังน้อยนะคะ ประตูประตูน้ำพระอินทร์วังน้อยนะคะ เพจเก่าของนกนะคะ ก็ขออนุญาตชี้แจงอีกหนึ่งรอบนะคะ เพจเก่าของนกนะคะโดนปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นเพจใหม่นะคะ ถึงจะเป็นเพจใหม่นะคะ แต่หน้าตาคนขายเจ้าของเพจก็ยังคงเป็นคนเดิมนะคะ นกคนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ อากาศแจ่มใสมากเลย ไม่ร้อนไม่หนาวไม่เย็นกำลังดี อุณหภูมินี่กำลังดีมากเลยนะคะ วันนี้นกเดินทางมาไม่ไกลเลยค่ะ อยู่แค่แถวแถวพุทธมณฑลสายเจ็ดนี่เองนะคะ มาทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่านกมาทำอะไรนี่ค่ะ มาส่งมอบรถนะคะ Z Edition นะคะ ลูกค้านะคะเป็นลูกค้าที่ เอ่อเคยออกรถไปแล้ว ชื่อคุณประภาสนะคะ แนะนำหลานมานะคะ ก็วันนี้ก็เลยเอารถมาส่งให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ เดี๋ยวพบกับเจ้าของรถตัวจริงกันดีกว่าค่ะ น้องพิมพ์ค่ะเชิญค่ะ น้องบีเชิญค่ะ น้องหมีเข้ามาด้วยแล้ว อ่า เก็บหมดไหมคะ เก็บหมดไหมเอ่ย น้องพัดทางนี้ครับลูก เห็นเห็นหมดไหมโอเค เดี๋ยวพี่ขออนุญาตสวัสดีเป็นทางการอีกรอบนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่อัดคลิปวิดีโออยู่นะคะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สด ขอเปลี่ยนบ้างเป็นอัดคลิปบ้างนะคะวันนี้น้องพิมพ์ เป็นไงบ้างคะ ตื่นเต้นไหมเอ่ย
นิดหน่อยค่ะตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ
พี่ให้ถือไมค์เลยค่ะ พี่กลัวเรื่องไมค์มากเลย เพราะว่าพี่มีปัญหาเรื่องไมค์ตลอด เอ่อ ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ
ค่ะชะเง้อรอรอรอพี่นานไหมเอ่ย
ก็ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
ชะเง้อรอแต่เมื่อวานแต่เรานัดกันส่งมอบรถวันนี้นะ อ่า เป็นไงบ้างคะ รถถูกใจไหมเอ่ย เห็นรถค่ะ
ถูกใจมากค่ะ
ถูกใจนะคะอ่าให้ให้น้องพิมพ์บอกเองเลย
ถูกใจมากค่ะ ถูกใจมากค่ะบริการก็ดีค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างคะ ครั้งแรกที่เราได้พูดคุยกัน เอ่อ น้องพิมพ์กังวลใจอะไรบ้างไหมคะคือ
ไม่มีค่ะกันเองมากค่ะ <chuckles>
ค่ะ น้องพิมพ์ทำอาชีพอะไรคะ บอก
เป็นผู้ช่วยแม่ครัวค่ะ
ลูกค้าพี่ ค่ะ แล้วมีเอกสารทางการเงินไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แล้วครั้งแรกคิดไหมคะว่าจะออกได้หรือเปล่า
ไม่ได้แน่นอนค่ะ <chuckles>
คิดไว้เลยว่าออกไม่ได้แน่นอน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วพอคุยกับพี่แล้วเป็นไงบ้างคะ
อ๋อสบายเลยค่ะ <chuckles>
มั่นใจเต็มร้อย
สบายใจใช่ค่ะสบายใจขึ้นมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ เออถามนิดนึง พี่ถามเยอะไหมตั้งแต่เริ่มต้นที่เราคุยกัน พี่ถามน้องพิมพ์ซอกแซกมากกว่าจะได้รับจองกันถามเยอะไหม
ไม่ไม่ค่ะ
ถามเกี่ยวกับคุณสมบัติลูกค้าติดนู่นติดนี่ติดอะไรไหมถามเยอะไหมเอาจริงๆ
ก็ ไม่มีค่ะ
ถามเยอะไหม
นิดหน่อยค่ะนิด <chuckles>
ถามนิด <laughs> ตกลงถามเยอะหรือถามนิดหน่อยคะ
แต่ก็ แต่ก็แบบก็ดีค่ะรายละเอียดรายละเอียดเยอะดีค่ะแบบ
ค่ะ
ก็มั่นใจมากค่ะ
ค่ะ รถถูกใจนะคะเป็นรถคันแรกใช่ไหมคะ
ถูกใจมากค่ะ คันแรกของครอบครัวเลยค่ะ
ค่ะ น้องพิมพ์ น้องพิมพ์มีอาการตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับแฟนน้องพิมพ์ดีกว่า คุณบีนะคะคุณบีคะ ตอนนี้พี่กำลังอัดคลิปวิดีโออยู่จะไลฟ์สดก็กลัวเดี๋ยวลูกค้าจะเขินนะนะคะ เดี๋ยวเอาเป็นอัดคลิปดีกว่า เดี๋ยวพี่ถามน้องบีนิดนึงว่าตอนเริ่มต้นที่ติดต่อพี่มารู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ เพราะว่าสายแรกที่เราโทรคุยกันน่าจะเป็นสายของน้องบีเนอะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ ตอนที่ได้คุยกับพี่รอบแรกแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่าซื้อรถกับพี่นกยังไงก็ออกได้แน่นอนเหมือนกับที่อาเล็กบอกมา อาเล็กนี่คือลูกค้าเก่านกนะคะ
คือตอนแรกไม่มั่นใจเลยครับว่าจะได้ เพราะเนื่องจาก อ่าสลิปเงินเดือนก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี แต่พอได้คุยกับพี่นกนี่สบายเลยครับ หายห่วงเลย มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าต้องได้ครับผม
พี่ถามนิดนึงพี่ถามเยอะไหม เอาจริงๆเลยไม่ไม่ต้องเกรงใจพี่พี่ถามเยอะมาเรื่องคุณสมบัติซอกแซกไหม
ก็ เกี่ยวกับเรื่องเอกสารก็พอสมควรครับ เป็นเป็นเกี่ยวกับเรื่องเอกสารแล้วก็ หนังสือรับรองเงินเดือนสลิปเงินเดือนอะไรเงี้ยก็พอสมควรครับนิดหน่อย
ประวัติลูกค้าก็พี่ก็ถามเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> สัมภาษณ์เหมือนพี่เป็นตำรวจเลยใช่ปะ
ครับผม
เพราะอะไรเอ่อน้องบีทราบยังคะว่าทำไมพี่ถึงถามเยอะ
ไม่ไม่ทราบเลยครับพี่
อ๋อยังไม่ทราบใช่ไหมอ่ะอย่างนี้นะคะนกขออนุญาตชี้แจงลูกค้าทุกท่านนะคะสาเหตุที่นกถามลูกค้าทุกท่านนะคะเกี่ยวกับเรื่องประวัติทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือหนึ่งเราจะได้แก้ปัญหาก่อนยื่นเรื่องนะคะเวลายื่นเรื่องไปแล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องติดขัดอะไรใดๆเลยนะคะเพราะว่าเอ่อถามเยอะตอนนี้รู้สึกหงุดหงิดใจกับนกตอนนี้รู้สึกรำคาญนกตอนนี้ว่าทำไมพี่นกถามเยอะจังเลยแต่สุดท้ายแล้วมีสายโทรศัพท์เข้าไปว่าสัญญาผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะอนุมัติแล้วค่ะลูกค้าดีใจ
ครับ
happy ถูกต้องไหมคะแล้วเป็นไงบ้างคะเห็นรถครั้งแรก
ถูกใจเลยครับสีสวยกว่าที่คิดนะ
<laughs> โอเค มีอะไรจะฝากบอกลูกค้าพี่ทางเพจไหมคะ
<laughs> ก็ขอฝากทางโตโยต้าประตูน้ำพระอินทร์ด้วยครับง่ายจริงครับ
ต้องเซลล์กับคนไหนยังไม่ได้บอกเลย
อ่าเซลล์พี่นกครับ
คนนี้หน้านี้คนเดียวใช่ไหมคะ
พี่นก ครับผม
<laughs>